ห้องใหม่ ได้ค่ะได้ค่ะมา นี่ เรียบร้อย ข่าวมันนี่เก็บพอดี ยังบอกกินข้าวเลยจ้ะ ใส่ Apple Watch กัน ขอบคุณค่ะ มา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 หมูเด้งเหรอเมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อหมากฝรั่งเห็นหน้าตัวเองเป็นหมูเด้งแล้วตอนนี้ ป่ะ เปิดวงแหวน <laughs> แล้วติดตลก เดี๋ยวจะเอาสิ่งที่ต้องเติมเต็มนะคะ ไปใส่ใน กระเป๋า โอ้เพลงเศร้ามาเต้นตลกเฉยเมื่อกี้ หน่อยหน่อยหน่อย นี่นะคะ เพิ่งเก็บพอดีอันนี้จะเป็นในส่วนของ เคาน์เตอร์แต่งหน้านะคะ จะจะแปลกอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าสิ่งที่ตุนไว้ แล้วก็ ที่ไดร์ผมนะคะ ที่ทำผม อันนี้กระเป๋าเดินทางไปอุดรยังไม่เก็บ แล้วก็ iPad อันนี้ก็นะคะ แล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็นเครื่องเขียนหนังสืออะไรใดๆ กล้องเครื่อง แล้วก็ <laughs> Oh my god ราวตากผ้านะคะ อันนี้ที่นอนยังไม่เก็บนะคะ เพิ่งมาในกระเป๋าแล้วก็ชาร์จแบตอยู่นะคะ นี่ก็คือผ้าปิดตาเลิศมาก สติกเกอร์หัวหอม อันนี้หูฟัง sleep หูฟังนอน ตัดเสียง noise หูฟังออกกำลังกาย แล้วก็อันนี้เพิ่งย้ายมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ นู่นนี่นั่นตุ๊กตุนตุ๊กตาก็ว่ากันไป อันนี้ก็ของไม่ได้ใช้แล้วแต่เอามาใส่ทำไมไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่าอโรมาที่ไม่ใช้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขนตาแต่ไม่ติดสักทีนะคะ ซื้อมาทำไมไม่รู้ อันนี้ก็คือเคสเคสเดิมที่มันจะค่อนข้างที่จะราคาแพงแล้วก็เป็นเคส iPad ที่มันเป็น เอ่ออะไรนะแป้นพิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรล่ะนี่ ของแม่หรือเปล่าอยู่บนนี้ แล้วก็อันนี้ <laughs> เปปรับอากาศซึ่งหมดแล้วไม่รู้เก็บไว้ทำไม แล้วก็ อันนั้นกระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ เก็บพอดี ข้างบนก็จะเป็นเครื่องประดับนู่นนี่นั่นแว่นตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกม Nintendo ซึ่งซื้อมาแล้วเล่นแค่ครั้งเดียว แล้วก็อันนั้นก็คือหมวกนะคะ ในโซนของหมวก ชุดนอนก็จะอยู่ชั้นนี้นะคะ อันนั้นก็เครื่องใน รีวิวของจริง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดกระโปรง ซึ่งไม่ค่อยใส่เพราะว่าไม่ถนัดนะคะ รู้สึกว่าตัวเองแบบขนคิงลุกเวลาใส่ แล้วก็อันนั้นก็คือคอลเลกชันกระเป๋าอีกอันนึง แล้วก็ อันนี้ก็คือกระเป๋าเหมือนกันนะคะ เก็บกระเป๋า แล้วก็เสื้อคลุมชุดนอนนู่นนี่นั่น อ้าว ไปกดส่งคำเชิญหาเพื่อนอีกแล้ว แล้วก็อ้ออุ๊ย
อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูมือถือค่ะพี่ขอโทษค่ะ
ว่าบเป็นหยังครับ
พี่หนูขอโทษ ออกจากไหนล่ะพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
หนูหนูกำลังรีวิวห้องนี่
อะไรนะครับ อ๋อโอเคครับไม่เป็น
มันมันออกยังไงพี่
แล้วเดี๋ยวผมตัดให้ไปครับ
พี่ช่วยหนูด้วยมันเออขอบคุณค่ะ โอ้โอ้โอ้ มือเล็บมันเล็บยาวอะค่ะ มือมันเลยถือ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กีตาร์ไฟฟ้าที่มีลำโพงในตัว <laughs> ช่วยด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแก้วปั่นได้นะคะ น้องหมีเนย แล้วก็อันนี้ก็คือ หิน rose quartz นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของอ่าที่กระจายกลิ่น แล้วเออทิชชู่ซึ่งไม่ใช้สักที แล้วนั่นก็คือ toner pad แล้วนี่ก็คืออะไรไม่รู้แม่ซื้อมาไว้ทำไมไม่รู้เพราะไม่กินนะคะ แล้วก็อันนี้คือ toner pad เหมือนกัน แล้วก็ ก็ได้ตกได้สักทีแล้วก็อันนั้นก็จะเป็นแบรนนะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์กแล้วก็จะเป็นเอ่อที่ลดไข้นะคะ แล้วก็จะเป็นมาร์กเหมือนกัน โอ้ อันนี้ซึ่งล็อกไม่ดีนะคะ เป็น hi-hat เอ้ยไม่ใช่เป็นฉาบเหมือนกัน ล็อกไม่ดีนะคะ เราล็อกใหม่ก่อน เอือบโอ้ my god ล็อกยังไง ฮึบ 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 โอเค อยู่ละ นี่นะคะ อันนี้ก็คือกล่องชุดนะคะ ซื้อมาเล่นแค่ครั้งเดียวเพราะว่าต่อ hi-hat ไม่ถูกนะคะ เราจะไปหาวิธีต่อ hi-hat ใหม่นะคะ อะไรอีกล่ะ เอากีตาร์โป้งเสีย อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ กระตาผ้านะคะ ตะกร้าผ้า กระตาผ้านะ โอ๊ย ตะกร้าผ้านะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของขยะซึ่งเพิ่งเก็บไปนะคะ เดินออกมาตรงนี้ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่ง เพิ่งเก็บเหมือนกันนะคะ รกมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ โอ้ โอ้อะไรกันเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บชุดนะคะ อันนั้นก็จะคือพินของหนูนะคะ พินแล้วก็อันนั้นคือแค้นนะคะ เอากีตาร์โปงเสียอยู่ข้างล่างหรือเปล่า อืม เสียงคุณแม่ขึ้นแล้ว เออ เราจะลงไปแล้วนะคะ มาป้านหกร้อยกว่าคนมาเบิ่งหนูรีวิวห้อง วันนี้เอากระเป๋าแบบคลีนๆไปดีกว่า ดูมุมนี้ไปก่อนนะคะ น้ำตาก็ไหลรินออกมา นี่วางไว้นี่ เบิ่งหนูเพื่อนจนจะไปทำงานสายแล้วอ้าว เดี๋ยวหนูถอดไว้ก่อน ส่วนอันนี้ภูมิใจนำเหนือมาก อันนี้หนูเก็บเงินซื้อน้อง สานฝันวัยเด็ก น้องคือ ตุ๊กตากระต่าย Jellycat ที่น้องจะไม่เก็บไรฝุ่นนะคะ เพราะน้องเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลย แล้วก็ ขนน้องไม่ร่วงนะคะ เพราะปักปักด้วยมือ แพงอยู่ อันนี้ชื่อ ฮานะนะคะ ลืมบอกเขาปักชื่อมาตรงหูน้อง น้องจะเป็นรุ่น รุ่นใหม่ ที่เริ่มหายากแล้วเหมือนกันจะเป็นรุ่นดอกไม้ หวาน สวยหวานนะลูกเนาะ น้องชื่อฮานานะคะ ผ้าเน่าอยู่นี่ค่ะเนี่ยภูมิใจนำเหนือ ทิ้งไม่ได้นะคะ คิดถึงน้องมาก พยายามแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็น เอออันนี้ได้มาก่อนฮานานะคะ อันนี้ก็แพงอยู่ อันนี้ก็จะ เหมือนกันนะคะยี่ห้อเดียวกัน อันนี้ชื่อฮารูค่ะ นี่เขาอยู่น้ำกันแบบนี้ เนี่ย เออ เอาไว้นี้ได้ลูก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น limited ที่หนูไปซื้อมาที่หนูเคยถ่ายลง story limited edition น้องคือสติทเวอร์ชันสีม่วง มันเบลมากเลยนะทุกคน เอามานอนเป็นเพื่อนนี่เห็นไหมเวลากลัวผีก็จะเอามาอ้อมแบบเป็นเรียงๆนะคะ นี่แหละคือ ตัวตนที่แท้จริงของเสือกีนะคะ ซึ่ง ตรงกันข้ามมากเลยกับลุคที่แสดงออก ถ้าได้รีวิวตุ๊กตุนตุ๊กตาก็คือเป็นแบบนี้ เออเดี๋ยวลงไปแม่ห่วย ปิดแอร์นะคะเดี๋ยวโดนด่า แล้วก็เราจะเอาอันนี้นะคะ เอา MacBook ที่ เก็บตังค์ ในส่วนของที่ไม่ใช่ เงินทำงานนะคะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ซื้อนะคะ เป็นรุ่นล่าสุดเลย มันสีคำโอเคจ้า เราก็จะเอาอันนี้ไปนะคะวันนี้ ใจเย็นแม่ใจเย็น แล้วปิด iPad ไว้นะคะ ปึ้ง อะไรอีก เดี๋ยวหนูนึกก่อน หนูนึกก่อน กับอันนี้นี่นี่นี่โอเค และน้ำตาก็ไหลเอากล้องไปดีกว่า นี่เลยค่ะ ถ้าได้รีวิว มันจะเหมือนแบบตะกี้เนาะหนูหนูจะเป็นคนที่ชอบแบบ ดูเขารีวิวของเล่นอะไรเงี้ย ตอนตอนเก้าขวบ แล้วช่วงนั้นหนูหนูเริ่มแบบเริ่มทำงานแล้วเริ่มแบบเป็นนักร้องจริงจังละหนูก็เลยแบบ ไม่ได้มีโอกาสรีวิวแบบเขาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบพูดคนเดียวหน้ากระจกอะไรเงี้ย แบบประมาณว่า สวัสดีค่ะนี่จะมารีวิวนู่นนี่นั่น ซึ่งไม่มีโทรศัพท์นะคะ ตอนนั้น หนูมีโทรศัพท์ครั้งแรกตอนอายุสิบสามปี โอ้เดี๋ยว อะไรอีกลืม ถ้าว่างมาไลฟ์อีกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่คิดหอเดิมเลยพ่อ หนูว่าหนูควรถอด เรียนนี่ไว้ นี่ เดี๋ยวถามอ่ะ พาแฟนคลับเข้าห้องน้ำ มารีวิวอีกนะเพิร์นได้เลยค่ะ ไปลงเฮียนกัน
มากินเขา มันนี่ไก่เวลาเห็ด อะไร
ว้า ว้า มาแล้ว
อืมเส้นตัวใส่ไปใช่ไหม
เออเยี่ยมยังโอ้ มาหาแล้วมาแล้วจ้าค่ะนะจ๊ะ
สร้างอหย่างมันในของงานศิลปะเป็นแกน
กี่ขึ้นใจแล้ว
เพราะว่านั่นละแต่ว่าแต่แต่
พ่อว่าสิตีนให้ท่านได้ตีนให้กี่อยู่
อีที่อย่าง
ลูก